ไปไปไหนไปดูแลเรื่องร่างกายตัวเอง
君の虜になってしまえばきっと。
ไปไปไหนไปดูแลเรื่องร่างกายตัวเอง
ครับ
นะไปดูแลเรื่องกายไปดูแลเรื่องพบไปพบไป
เขาชอบออก
พบกับใครอ่ะไปพบกับใครโอ้ ผมจะไปพบยังไงแล้วผม โอ้ยเจอกันสิบแปดปีแล้ว
ครับ
ตอนนี้เนี่ยเขา
ท่านครับ
เขาก็ไม่พูดกัน
หากมีการเสนอชื่อท่านเป็นนายกเนี่ยท่านพร้อมไหมฮะ
โอ้ยยังไม่พูดถึงตอนนั้นนะครับต้องรอไปก่อน
ครับ แล้ววันนี้ประชุมบริหารพรรคกำชับอะไรบ้างไหมครับท่าน
อ๋อก็ประจำก็เรื่องทั่วๆไปของสสใหม่อ่ะ
ครับ
สสใหม่ที่จะเข้ามาก็มีการพูดจากันให้ปฏิบัติตามกฎข้อบังคับของสภา
เรื่องการโหวตประธานสภาด้วยไหมครับท่าน
ไม่ไม่ฮะก็ยังยังไม่มีการพูดจากันเดี๋ยวพูดกันในพรรค
ครับผม
นะครับก็ดูว่ามติในพรรคเป็นยังไง
จะให้ฟรีโหวตไหมครับหรือว่าเป็นในทางทิศทางอะไร
อย่าเอาโทรยังก็บอกว่าประชุมยังไม่รู้เลยว่าผมจะทำอะไร อะไรครับ เอายังเอาก็ตอบคนนี้ไปแล้วคนนี้ถามอีกแล้ว
ท่านครับเห็นไหมบอกว่าเสนอชื่อท่านสุชาติ
ฮะ
เสนอ
ไม่มีไม่มีไม่ครับ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ